สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันเสาร์นะคะที่ ยี่สิบ นะคะ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Sun เลยนะคะ เรียกว่ามีดวงของการได้รับข่าวดีนะคะนะ The Sun จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้น จะได้รับข่าวดี จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะนะ รวมถึงนะคะ The Sun มีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะคะ มีโชคจากเด็ก มีโชคจากกุมารนะคะนะ หรือลูกหลานภายในบ้านนั่นเองนะคะสามไม้เท้าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีจะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่นะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานอีเวนต์นั่นเองนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือใครที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะ อาจจะกำลังมองในเรื่องของการหารายได้เสริม ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะนะเรียกว่าไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าในวันนี้นะ เรียกว่าอาจจะมีโครงการนะคะนะมีโครงการใหม่ๆ มีการริเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นใหม่ๆนะคะ หรือใครบางคนนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์มีเซนส์ลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ คาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งนะคะ สัมผัสไวนะคะนะ แต่มักจะเป็นคนที่ขี้น้อยขี้น้อยใจนะคะนะ เรียกว่าบางครั้งคิดเล็กคิดน้อยสับสนกับความคิดของตัวเองเหมือนกันนะคะการงานวันนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ การค้าการขายจะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลด้วยนะคะ รวมถึงการเงินนะคะ เรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ มีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ ตัวเล็กจากเด็กตัวเล็กจากความฝันจะให้โชคนะคะ รวมถึงนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ โดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่าการเงินมาจากหลากหลายช่องทางนะคะ บางคนทำงานมากกว่าสองอย่างนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ เรียกว่าความรักช่วงนี้แฮปปี้เลยนะคะ มีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ แต่ใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะ หรือคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะนะ หรืออาจจะพบรักเพศเดียวกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สุขภาพคนวันอาทิตย์นะคะ จะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนนะคะ รวมถึงอาการวิงเวียนศีรษะด้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะเกิดจากการ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะบางคนอยู่กับหน้าจอคอมอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือมากจนเกินไปนั่นเองนะคะในช่วงนี้นะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ The Lover นะคะ The Lover ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ The Lover นะคะนะเรียกว่าคนวันอาทิตย์มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะคะนะ เพราะฉะนั้นนะคะการเงินส่วนหนึ่งจะได้มาจากความเสน่หานั่นเองนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขเก้ามีเลขสามและเลขสองนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันจันทร์นะคะ Wheel of Fortune Wheel of Fortune มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีนะคะจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะรวมถึง Wheel of Fortune นะคะเป็นกงล้อสมบัตินะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะการหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะหรือจากโลกออนไลน์นั่นเองนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นนายหน้าการเป็นพ่อค้าคนกลางด้วยนะคะนะ Wheel of Fortune เป็นกงล้อสมบัตินะคะเรียกว่ากำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาววันจันทร์นะคะ สองไม้เท้านะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะหรือใครบางคนนะคะเรียกว่าการค้าการขายช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับ Facebook ออนไลน์สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะทำอะไรช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะควรจะมองหาที่ปรึกษามองหาคนช่วยเหลือนะคะนะหรือตัวเราเองนะคะอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ เก้าดาบนะคะเรียกว่าการงานวันนี้ค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะคะบางคนนอนไม่ค่อยจะหลับนะนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีด้วยนะคะช่วงนี้เรียกว่ามัวกังวลในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะเพราะเรียกว่าใครบางคนอาจจะมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะมีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนวันจันทร์หมอฟ้ามองว่ามีรายได้ที่ดีนะคะเข้ามานะคะเรียกว่ารายได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะหรือใครที่การเงินตึงๆมือติดขัดอยู่นะคะจะมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคนะคะเรียกว่าถ้าในเรื่องของการเงินนี่ยังไกล่เกลี่ยยังเคลียร์ได้นะคะยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะเก้าดาบนะคะเรียกว่า ใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันยังคาราคาซังอยู่นะคะรักๆเลิกๆยังตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่ามีดวงของการได้พบรักนะได้คู่เอ่อเรียกว่าได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะ สุขภาพนะคะคนวันจันทร์ดูแลในเรื่องของสุขภาพสายตาความดันไมเกรนด้วยนะคะหรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะมีเหตุให้ต้องลบหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะหรือตัวเราเองนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องแบบนอนพักรักษาตัวด้วยนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะถ้าในเรื่องของการงานนี่เรียกว่าไอเดียโปรเจกต์สิ่งต่างๆนะคะนะในช่วงนี้นะคะนะจะมีการเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของการงานแต่ถ้าในเรื่องของความรักราชินีพระจันทร์ขึ้นมานี่ระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนปัญหารักสามเศร้านะคะนะเรียกว่าใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะคนวันจันทร์นะคะวันนี้ราชินีพระจันทร์ขึ้นมานะถ้าเดินทางออกไปติดต่องานนะคะแต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะจะเป็นการเสริมโงเ่เฮงให้กับตัวท่านเองด้วยนะคะรวมถึงราชินีพระจันทร์เนี่ยจะเป็นคนที่มีเซนส์นะคะมีเซนส์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่เรียกว่าดูลึกลับซับซ้อนนะดูเข้าใจยากนะคะนะอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะในวันนี้นะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะหมอฟ้าบอกไปแล้วนะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขสองมีเลขศูนย์มีเลขเก้านะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันอังคาร Judgment นะคะ Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ Judgment เป็นไพ่ของการหลุดพ้นรอดพ้นนะคะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีอาจจะมีในเรื่องของปาฏิหาริย์สิ่งที่เราคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคิงเหรียญนะคะมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีนะคะใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะคนวันอังคารนะกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะหรือใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จด้วยนะคะรวมถึงคิงเหรียญยังบ่งบอกในเรื่องของการลงทุนการเล่นหุ้นนะคะการมีรายได้เสริมเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแต่เจ็ดดาบขึ้นมานะเรียกว่าวันนี้การงานนะคะต้องรู้หลบรู้หลีกนะคะนะต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดนะคะนะรวมถึงนะคะเจ็ดดาบนะคะอาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมการวิ่งเต้นการเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะหรือใครที่กำลังมีในเรื่องของคดีความนะคะเรียกว่าศาลนี้จะเป็นศาลที่ตัดสินแล้วนะว่าคุณทำถูกนะคะนะก็จะหลุดพ้นรอดพ้นแต่ถ้าคุณทำผิดนะคะคุณต้องรับผลกรรมในสิ่งที่คุณทำนั่นเองนะคะรวมถึงเจ็ดดาบนะเจ็ดดาบกับ Judgment นะคะนะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวแล้วลืมหรือเปล่านะคะนะระมัดระวังในเรื่องของการติดสินบนด้วยนะคะคนวันอังคารนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะนะมีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆเข้ามานะคะแต่การเงินก็ต้องระมัดระวังนะเจ็ดดาบขึ้นมานะคะระมัดระวังในเรื่องของการถูกฉกชิงวิ่งราวนะคะข้าวของอาจจะตกหล่นหรือว่าสูญหายได้อาจจะมีในเรื่องของการถูกลักถูกขโมยนะคะนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะความรักนะคะใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะใครที่มีปัญหากันอยู่ยังคาราคาซังนะคะยังตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดนะคะมีดวงของการได้พบรักนะคะเรียกว่าเจอปุ๊บถูกใจปั๊บเจอปุ๊บรักปั๊บในทันทีนั่นเองนะคะสุขภาพคนวันอังคารนะคะจะเกี่ยวข้องกับข้อเท้าข้อเข่านะคะการลื่นการหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนั่นเองนะคะ อัศวินดาบนะคะ วันนี้ดูเหมือนชาววันอังคารมีดวงของการเดินทางแบบกระทันหันแบบเร่งรีบแข่งขันกับเวลานะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำสั่งนะคะ ถูกโยกย้ายแบบกระทันหันแบบเร่งด่วนด้วยนะคะ อัศวินดาบอย่าขับรถเร็วนะ เดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของรถเฉี่ยวรถชนอุบัติเหตุนะคะ สิ่งต่างๆทำตามมานั่นเองนะคะ รวมถึงคนวันอังคารเจ็ดดาบกับอัศวินดาบนี่ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการงานนะ อย่าทำอะไรแบบลุกลี้ลุกลนแบบรีบๆเร่งๆนะคะ ดูให้ดีดูให้รอบคอบก่อนนะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้านะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ โชคลาภมีนะคะ จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของตัวท่านนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขศูนย์ มีเลขเจ็ด และเลขสองนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ คนวันพุธจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันพุธอัศวินถ้วยจะได้กัลยาณมิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีเข้ามาจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ หรือตัวเราเองนะคะ เรียกว่าเป็นมิตรที่ดีกับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะสี่ไม้เท้าการงานโดยภาพรวมยังมีความมั่นคงดีนะคะ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศเป็นสถานที่ทำงานนะคะ อาจจะมีในเรื่องของกิจการนะคะ เล็กๆภายในครอบครัวก็ได้นะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเปิดร้านค้า ร้านโชห่วย ร้านขายของชำร้านอาหารตามสั่งนะคะ หรือค้าขายในบ้านนั่นเองนะคะณสถานที่หน้าบ้าน The Fool นะคะนะเรียกว่ามีดวงของการเดินทางนะคะ บางคนนะคะเดินทางไปทำงานด้วยพักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะ หรือใครบางคนนะคะอาจจะพาคู่ครองพาคนรักพาครอบครัวนะคะ เดินทางไปพักผ่อนไปตากอากาศนะคะ The Fool มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ ส่วนใครที่เอ่อ The Fool มันยังอ่านได้ถึงตกงานว่างงานนะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการที่แบบ มีกิจการเป็นของตัวเองงานฟรีแลนซ์นะคะนะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ บางคนประกอบธุรกิจในในครอบครัวนะ เรียกว่า The Fool ก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะเสียหายเลยทีเดียวนะคะนะเราอ่านได้ถึงการงานที่แบบว่างาน entertain นะคะงานงานอิสระนะคะนะงานไกด์งานท่องเที่ยวงานเดินทางนะคะ ก็เรียกว่าการงานโดยภาพรวมยังมีความมั่นคงดีจะได้รับข่าวดีนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันพุธนะคะ เรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือ คนวันพุธหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะ การเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับครอบครัวคนรักนะคะ หรือว่าการเดินทางนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะ สนับสนุนเกื้อหนุนกันนะคะ เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กันและกันนะคะ ส่วนคนโสดนะหมอฟ้ามองว่ายังโสดอยู่นะคะนะยังรักสนุกยังรักอิสระยังไม่ผูกพันนั่นเองนะคะ สุขภาพคนวันพุธนะคะนะระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่าอาจจะมีในเรื่องของการลื่นการหกล้มเกิดขึ้นนะคะคนวันพุธหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับสุนัขจรจัดนะคะหมาแมวจรจัดนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะสองเหรียญนะคะดูเหมือนคนวันพุธช่วงนี้นะกังวลในเรื่องของการเงินนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวากันเลยทีเดียวนะคะได้มาจ่ายไปบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะหรืออาจจะต้องพึ่งพาโรงรับจำนำด้วยนะคะสองเหรียญเป็นไพ่ของเงินหมุนนะคะนะเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะสองเหรียญนี้มีโชคนะคะแต่มีไม่มากนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขหกมีเลขสี่และเลขศูนย์นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันพฤหัสเก้าไม้เท้านะคะกังวลอึดอัดใจงุนงานใจจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะนะสถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะบางครั้งก็มืดแปดด้านเหมือนกันนะแปดดาบนี้เรียกว่าอึดอัดใจนะคะนะปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆการงานก็ดูเหมือนจะอีลุงตุงนางเลยนะคะวันนี้นะคะการงานระมัดระวังรอบคอบด้วยนะคะจะได้ไม่เกิดการงานเข้านะคะนะหรือว่าอาจจะมีปัญหาอาจจะต้องนำงานเก็บงานเก่านะคะออกมาเคลียร์ออกมาสะสางออกมาแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จัดการวางแผนนะคะในเรื่องของการงานให้ดีนะคะรวมถึงแปดดาบอาจจะมีบ้างการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะนะเรียกว่าอาจจะเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับมิตรที่เราไว้ใจนะคะสามดาบระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะอย่าเหวี่ยงอย่าวีนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันมีปัญหากันมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือมีคำพูดที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันนั่นเองนะคะไม่ว่าจะทำอะไรต้องตั้งสติต้องใจเย็นต้องรอบคอบนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะชาววันพฤหัสตึงมือเลยทีเดียวนะคะวันนี้จะเอายังไงดีนะจะจับแพะชนแกะจะไปหยิบไปยืมใครดีนะคะจัดการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินให้ดีนะคะให้รอบคอบด้วยนะคะอย่าใจใหญ่นะคะนะเรียกว่าต้องรู้จักเก็บรู้จักอดออมบ้างนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสามดาบแปดดาบนี่ยังยังคาราคาซังอยู่นะคะยังรักๆเลิกๆนะคะนะยังตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะแอบมองแอบชอบใครอยู่หรือเปล่านะคะนะเพราะเก้าไม้เท้ามันเป็นไพ่ของการแอบมองแอบชอบของคนที่เขามีเจ้าของแล้วนั่นเองนะคะอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันอกหักฉันผิดหวังนะเขามีคู่แล้วนะคะ สุขภาพของคนวันพฤหัสนะคะจะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนนะคะรวมถึงการเจ็บตามเนื้อตามตัวเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกเจ็บคอไอมีเสมหะนะคะบางคนมีปัญหาในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นโรคหัวใจด้วยนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดตีบอะไรพวกนี้นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะพักผ่อนบ้างนะคะ หกดาบนะคะ เรียกว่าสถานการณ์ในวันนี้มันอาจจะดูย่ำแย่นะคะ แต่ว่ามันไม่แย่เลยทีเดียวนะคะหกดาบขึ้นมานี้เรียกว่าเวลาจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนะคะนะเรียกว่าเราต้องรู้จักรอเวลาและรอโอกาสหน่อยเท่านั้นเองนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ อยากจะบอกว่าโชคลาภไม่มีนะคะนะไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคนะคะ มีโชคกับงานมากกว่านะคะ แต่ถ้าตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขเก้ามีเลขแปดและเลขสามนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสนะหมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรก่อนนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการสวดมนต์นะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านนะคะต่อไปนะคะมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ คนวันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่คิงดาบนะคิงดาบนี่มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ เรียกว่างานหนักงานเหนื่อยนะคะ ต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องฝ่าฟันต้องอดทนอย่างเดียวเลยนะคะ คิงดาบเรียกว่าคนวันศุกร์มีสภาวะความเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามนะคะนะ สองดาบขึ้นมานะคะ ระมัดระวังในเรื่องของตัวเลขเอกสารนะคะนะการเซ็นสัญญาการค้ำประกันนะคะ หรือใครบางคนนะคะ วันนี้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ อาจจะมีข้อขัดแย้งกันนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนจะว่าไม่เข้าใจกันนะคะ เรียกว่าทัศนคติความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะสิบไม้ขอโทษนะคะสิบไม้เท้านะคะ งานหนักงานเหนื่อยแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆ บางคนต้องเคลียร์งานต้องสะสางงานต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะนะใครที่มีกิจการเป็นของตัวเองออเดอร์จะเยอะนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบให้ดีนะ เดี๋ยวออเดอร์มันจะตกมันจะหล่นมันจะหายได้นะคะ เดี๋ยวจะเกิดการงานเข้านะคะ หรือใครบางคนนะคะ วันนี้เรียกว่าทำงานมากกว่าค่าแรงนะ เรียกว่างานค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนี่เรียกว่าลำแข้งลำขาของตัวเองมากกว่านะคะ กว่าจะได้มาไม่ง่ายเลยนะคะ ดูเหมือนวันนี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะ จะหมดไปกับโทรศัพท์มือถือด้วยนะ โทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะ หรือว่าเน็ต ไวไฟ นะคะ อาจจะสร้างความหงุดหงิดให้กับตัวท่านนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ดูเหมือนคนวันศุกร์ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ความรักช่วงนี้ดูห่างเหินหมางเมินกันนะคะ อาจจะด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะ ของแต่ละคนนั่นเองนะคะทำให้แบบความรักไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเวลาพูด ไม่ค่อยมีเวลาคุยกันนะคะ พอหันหน้ามาพูดคุยกันก็รู้สึกว่าจะมีปัญหากันนะคะ พูดคุยไม่ค่อยจะเข้าหูในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ วันนี้เรียกว่าอาจจะต้องยังโสดต่อไปก่อนนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันศุกร์จะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ แปดถ้วยนะคะ ดูเหมือนคนวันศุกร์วันนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะ นอนดึกดึกดื่นดื่นนะคะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนทำงานกันแต่เช้ามืดกว่าจะเลิกก็ดึกดึกดื่นดื่นเนาะ บางคนทำงานกลางคืนนะคะนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะแปดถ้วยขึ้นมามีดวงของการเดินทางด้วยนะคะ เดินทางในสถานที่ เอ่อเรียกว่าเดินทางในตอนกลางค่ำกลางคืนนะคะ หรือใครที่ค้าขายช่วงนี้ช่วงเช้ามืดกับช่วงค่ำนะคะ จะค้าขายดีจะค้าขายได้นะคะ รวมถึงให้มีในเรื่องของสื่อออนไลน์โฆษณาประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ โชคลาภมีไม่มากนะคะ ตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง และเลขศูนย์นะคะ ใครที่นอนไม่ค่อยจะหลับหมอฟ้าแนะนำว่าให้สวดมนต์ก่อนนอนนะคะนะ หรือสวดมนต์ช่วงเช้าก่อนที่เราจะออกไปทำมาออกไปทำงานนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันเสาร์ราชินีถ้วยนะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ คนวันเสาร์นะคะ เป็นแม่บ้านนะคะ ได้ไพ่ของคุณแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ การดูแลเอาใจใส่คนในบ้านคนในครอบครัวนะคะ หกถ้วยนะคะนะหกถ้วยเป็นไพ่ของความรักการดูแลการ take care นะคะ ความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ได้เพื่อนที่ดีได้มิตรที่ดีนะคะนะ เรียกว่าได้ติดต่อกับลูกค้าคนเก่าๆนะคะ The Lover การพูดคุยการติดต่อการเจรจาประสบผลสำเร็จดี มีช่องทางมีลู่ทางมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของช่องทางเลือกนะคะ บางสิ่งบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ การงานนะคะ หมอฟ้ามองว่ายังดีอยู่ยังโอเค มีความมั่นคงอยู่นะคะ การค้าการขายยังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ การเงินนะคะ หมอฟ้ามองว่าคนวันเสาร์นะ การเงินไม่ติดไม่ขัดนะคะนะ เรียกว่ามีรายได้มาจากหลากหลายช่องทาง หรือใครบางคนนะคะ เรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มักจะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อคุณแม่จากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะ เรียกว่าใครที่โกรธกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะนะ บางคนก็ได้คุณพ่อบ้านที่ดีนะคะ คุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ ส่วนคนโสดนะ หมอฟ้ามองว่ามีดวงของการได้พบรักนะคะ ได้พบรักต่างวัยนะคะ หรือความรักครั้งเก่าๆมีโอกาสที่จะรีเทิร์นกลับมาอีกนะคะ สุขภาพคนวันเสาร์นะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะคะ สิบเหรียญนะคะ คนวันเสาร์ใครรอเงินก้อนใหญ่อยู่ไหมเอ่ย มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชค ได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ มีโชคเข้ามานะคะนะ โชค โชคลาภนะคะ ตัวเลขมาจากบ้านเลขที่นะคะนะ ตัวเลขมาจากเด็กนะคะสิบเหรียญใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อจะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึงนะคะสิบเหรียญนี้อาจจะมีในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะ การเป็นนายหน้านะคะ การเป็นพ่อค้าคนกลางนะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของรายได้เสริมที่เพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะมีเงินปันผลก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขศูนย์ มีเลขหก มีเลขหก และเลขหนึ่งนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ